ดราม่าหนัก นัทนิสามณีแต่งเป็นพระพุทธเจ้าในวันฮาโลวีน จากกรณีที่นัทนิสามณีเน็ตไอดอลสาวสองและบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง เจ้าของเพจ Facebook สะบัดแปรงภายหลังจากวันฮาโลวีนที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นัทนิสามณีได้มีการแต่งหน้าและแต่งตัวเป็นพระพุทธเจ้า โดยมีการโพสต์ภาพและระบุข้อความว่า แฮชแท็ก สะบัดแปรงฮาโลวีนลุคห้าพระพุทธเจ้า โดยนัทนิสามณีได้ออกมาเผยเพิ่มเติมว่านัทไม่ได้กล้าทำอะไรทั้งนั้น มองในแนวคอนเซปต์ของงานนี้นัททำทุกศาสนาที่นัทหาข้อมูลมาได้ มองแบบเปิดใจดูความศรัทธาศักดิ์สิทธิ์แก่นคำสอนไม่ได้เปลี่ยนเลย จากการมีคนทาแต่งตัวเป็นพระทำขนมพระเครื่อง หรือเอาประหลัดขีดมาเป็นพ็อปแต่งบ้าน ยึดที่หลักคำสอนใหม่ว่าอะไรคือหนทางพ้นทุกข์ หากมองให้เกิดปัญญาปัญญาก็จะเกิด หากมองให้เกิดปัญหาปัญหาก็จะเกิด ซึ่งภายหลังจากที่มีการโพสต์ภาพก็เกิดดราม่าขึ้นทันที เพราะหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมที่จะแต่งตัวเลียนแบบพระพุทธเจ้า คนพุทธรับไม่ได้กับสิ่งนี้ เล่นกับความเชื่อของคนที่นับถือเสี่ยงตกนรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนั่นเอง